ครับเดี๋ยวเรามาสาธิตวิธีการใช้งานและก็การปรับเบาะนะครับของรถยนต์ Mercedes-Benz กันนะครับสรีระตาม การปรับเบาะปุ่ม เดินหน้านะครับถอยหลัง ปรับความสูงของเบาะ ต่ำลงรวมถึงการปรับกระดกสำหรับ support ต้นขานะครับขึ้นลงแล้วก็เป็นการปรับ ช่วงเบาะให้ยาวมากยิ่งขึ้นหรือ support บริเวณต้นขา มีพนักพิงนะครับปรับหน้าถอยหลัง แล้วก็พนักพิงศีรษะนะครับปรับ ต่ำลงหรือว่าสูงขึ้นได้นะครับหลังจากปรับตำแหน่งที่นั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเลือกตำแหน่งการปรับกระจกมองข้างนะครับเลือกตำแหน่งปรับให้ไฟสีแดงขึ้นข้างขวา ปรับองศาของกระจกด้านขวาเลือกไฟสีแดงขึ้นข้างซ้ายปรับองศาทิศทางของกระจกด้านซ้ายนะครับส่วนปุ่มตรงกลางจะเป็นพับกระจกมองข้างทั้งสองข้าง สำหรับรถยนต์รุ่นที่มีการปรับพวงมาลัยไฟฟ้าจะมีปรับด้วยกันทั้งหมดสี่ทิศทางปรับสูงขึ้นต่ำลงดึงเข้าหาตัวก็ได้หรือปรับออกไปออกจากตัวเองก็ได้นะครับหลังจากนั้นนะครับ กด M แล้วก็หนึ่งเพื่อจำตำแหน่งปรับเบาะ Memory ตำแหน่งพวงมาลัยแล้วก็ตำแหน่งการปรับมองกระจกมองข้างนะครับ หากต้องการแก้ไข ปรับสรีระที่เราต้องการนะครับกด M แล้วก็หนึ่งทับไปได้เลยหลังจากนี้ถ้าเกิด เราต้องการจะกลับไปตำแหน่งที่เรา Memory ไว้แล้วนะครับสามารถกดตัวเลขอย่างเดียวได้เลยนะครับ การปรับเบาะของรถยนต์ Mercedes-Benz นะครับปรับให้ถูกสรีระที่ท่านถนัดนะครับเพื่อการขับขี่ได้อย่างปลอดภัยสูงสุดครับผม